สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ติดตาม ทางช่อง YouTube หรือทาง ไลน์กลุ่มไลน์เนาะพี่น้องเนาะมือขึ้นนี่เป็นจังไดโชคดีกันในบ่พี่น้อง เลขเล่าก็ออกมาแล้วลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ของปูขุน เขาของแมวเขา สองตัววินพี่น้อง เขาวิ่งหนึ่งพี่น้องเด้อเขาวิ่งหนึ่งของของแมวหน่อยคือเขาวิ่งหนึ่งพี่น้อง เขาวิ่งหนึ่ง นี่แมวหน่อยเขาวิ่งหนึ่ง เลขจับวินของแมวหน่อยก็มี หนึ่งสองสี่หกเจ็ด ห้าตัวพี่น้อง จับคู่ก็มี เจ็ดสอง หนึ่งหกหกสี่เอสี่หก หกหนึ่ง กลมหกกลมที่หกหนึ่ง แล้วก็ กลมที่หกหนึ่งแล้วก็มา สามตัวก็เก้าหกหนึ่ง แล้วก็มา วิ่งรูดเนาะ หกหนึ่งเข่าหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มา สี่ตัวก็สามเก้าหกหนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งพี่น้อง เขาหนึ่งวิ่งพี่น้อง เขาวิ่น หนึ่งสี่พี่น้อง วิ่นก็มีหนึ่งสองสี่หกเจ็ด เอาเมื่อนี้สิเป็นตัวไรกับพี่น้องมาส้มต่อเลยพี่น้องเด้อมาแล้วเขามาแล้ว แซมเขามาแล้วนี่นี่เขามาแล้วมาเขามา จับตองวัดให้พี่น้องเก่งเลยนี่พี่น้องเด้อนี่เด้ออย่าลืมเด้อเอามาหนึ่งตัวเลยเอา เอาเอาเร็วๆลูกเอาเร็วๆเอาให้เพื่อนเร็วๆเอามานั่นหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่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 ละ ขับออกมาแล้วนี่หนึ่งตัวแล้วพี่น้อง เก่งเขาเก่ง หนึ่งตัว ตัวแรกหาพี่น้องเอาตัวสองก็มาแล้ว จับเร็วจับท่านใจขนาดเลยสองตัวให้เขาเล่นไปก่อน เขาเล่นไปก่อนอืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาตาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่ง เบิ่งก่อนจังจับอีกเด้อลูกเด้อ พี่น้องแล้วมาแล้วพี่น้องห้าหก มาจับหลายจับสามสี่คู่เท่านั้นพี่น้อง ห้ากับหกเอามาลูกมาเอาอีกเอาอีกเอาอีกห้าหก คู่แรกห้าหกพี่น้อง เขาจับมาห้าหก ห้า หก จับลูกเร็วเร็วอย่าออกไปอย่าออกไปออกไปออกไปหยังออกไปหยังนี่ล่ะให้เพิ่นเบิ่งจับให้เพิ่นเบิ่งเร็วเร็วเร็ว ใจหน่อยมันเก่งขึ้นหยังอ่ะอ่ะเอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเอาลูกเอานี่อ่ะเอาลูกอ่ะ เอาเร็วเอาเร็ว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 นี่ อย่าหนีนี่อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี เอาหรอวะอย่างนี้อย่างนี้จับลูกจับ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 เร็ว จับจับ มันไปใส่หมดนี่ฮะตัวที่จับนี่ เร็วๆนี่เอา เอาอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง มาหลายตัวมาเวลาไปหลายแล้วเอานี่เอาคู่เดียวคู่เดียว คู่เดียวจับแล้วคู่หนึ่งแล้วเอานี่อย่าหันหน้านี้อย่าหันหน้านี้เอา เอานี่เอาเอาเร็วๆเร็วๆ จับอยู่ทางหน้ากันเลยอ่ะ เร็วๆเร็ว นี่เห็นบ่เห็นเห็นบ่จับให้คู่เดียวนะครับนี่ไหม อย่าขันอย่าขันอ่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็วจับจับ เอาอีกคู่หนึ่งลูกเอาอีกคู่หนึ่ง คู่หนึ่งเร็วคู่หนึ่งเร็วเวลาไปหลายแล้วเร็ว กล่องกันลูกเอาโคลาจับเลข โคลาเข้ามาแล้วโคลามาแล้วโคลา เอามาเลยโคลาเอามาเอามาเอามาเร็วเร็วเออ อันนี้อ่ะเร็วเร็วเร็วอีน้องสองจับเทีเดียวนึงอ่ะ เอาเร็วเร็วเร็วเอา เอาเอาคู่หนึ่งลูกเอาคู่หนึ่ง มาแล้วจะมาแย่งเลี้ยงเลย เนี่ยเอาเนี่ย เอาตัวนี้จับไปเนี่ยเร็วๆแย่งกันแย่งกันนี่ เอากันเอากันนะโคลาเอากันเร็วๆโคลาเอากัน อย่าเล่นด้วยอย่าเล่นด้วยอย่าเล่นด้วยเอา เอานี่ เร็วเร็วเร็ว เอาเอาเอาลูกเอาเอาสองตัว จับเร็วจับเร็ว เอานี่เอาโคลาเอาแน่นแน่นเอาก็ เร็วเร็ว นี่นี่ ไปหลายเวลาแล้วอ่ะอย่าถอยนี่จากเลข เอาไปไหมตัวนี้ อันนี้เอาเอาเอา เอาเร็วเร็วนี่เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วเอาลูกอ่ะเอาเร็วเร็วเอาออกมา เอามาเร็วเร็วเอาออกมาอย่าเครียดอะไรอย่างนี้ เป็นยังสันติหานี่ เอาทั้งนั้นเอาทั้งนั้น เอาออกไปเอาไปทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นเร็วเร็ว แง่ไปได้แง่ไปได้แง่โคลากันนะ จับเอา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 จะเคลียร์หลายอัน เอาอันเจละอันลูกเจละอันเอาเจละอันเอาไปหนึ่งเลยละเออหนึ่งตัว ให้เบิ่งกันจะมาเคลียร์ไหม ได้หนึ่งพี่น้องได้หนึ่ง โอ้ยากเอาใจยากจะเนาะโคลาเนี่ยนะ เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเออเข้าไปอีก ได้หนึ่งแล้วพี่น้องเออได้หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาโคลาเอาอีก หนึ่ง เขียนไปก่อนหนึ่งเอา เอานี่เอาหรอเอานี่ เอามาเอามาสู้เลยสู้เลยน้ำ น้ำบุกโคลาเลยบุกโคลาอ่าบุกเลยฮะ อย่าไปเลี้ยขาอยู่อย่าไปเลี้ยขาอย่าเลี้ยผลอยากได้ เอาอีกคู่หนึ่งแล้วก็จับสามตัวเลย อ่ะเร็วเร็วเร็ว จับออกมาเออนั่นได้แล้ว เอาได้หนึ่งแล้ววันนี้เป็นยังตัวนี้อย่าฟ้าอย่าฟ้าเอออย่าฟ้าเอา ได้หนึ่งอีกพี่น้อง อืมบาทนี้หนึ่งสองตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่งแล้วเด้อเบิ้ลแล้วเด้อ อยู่ตัวนี้ในหันแม่นยังหันเบิ้งกันนะ เดี๋ยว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  หนึ่ง หนึ่งแล้ว ตัวนี้เป็นยังอีกนี่เบิ้งกัน เป็นยังอีกนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแปดเด้อพี่น้องเด้อแปดแปดแล้วแปดแล้ว สามโคราชใจดีว่าท่านนี้จากขันเอาลูกเอาเอาอีกเอาอีกอ่าเอาอีกเอาอีก เอาอีกเร็วเร็วเร็วดันเลยต้องดันโคราชต้องบุก กลับมากลับมา กลับมาเร็วกลับมาอย่าหยอกตา มักหยอกดีกว่านี่สิหยอกจังไหนเอ่ะเอานี่ฮะเอาเร็ว เอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนเนี่ยเอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนจังหยอกเอา เอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนเร็วๆไปแล้วเออไปแล้วเออ ได้แล้วอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้คู่แล้ว เอา คือได้แต่เบิ้ลแต่น้องพี่น้องเอ้ยได้แปดเอาแปดอีกแล้วแปดอีกแล้วแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดแล้ว ทำงานเหมือนแม่นเด้อโคลาเด้อ มีแต่เลขเบิ้ลเลขบาทนี่โคลานี่ เอาสามตัวพี่น้องบาทสามตัวได้แล้ว เอาโคลาเข้าไปอีกเออเข้าไปอีกสามตัวลูกสามตัวอย่ามาอย่ามาหยอกมืออย่ามาหยอกมือนี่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 สามตัวเร็วๆเอาเลยเอาออกมา เอาสามตัว ลัดไว้ลัดไว้เอาออกมาเอามาเร็วๆเออ เขี่ยวไปหลายท่านบาทนี่สองตัวนะเอา มันจะเป็นตัวไรล่ะเอาได้บ่ล่ะ จำบ่ได้เออเอาตัวนั้นตัวนั้นได้แล้วตัวหนึ่งอ่ะ อ่ะเล่นอีกเล่นอีกเอาอีกเอาอีกอีกสองตัว เอาอีกเอาอีกเอาแน่ๆลูกเออสอง เอาอีกเอาอีกเอาอีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวเก่งๆเดี๋ยวเก่งๆเร็วๆเร็วๆเก่งๆเก่งๆลูกเก่งๆเก่งๆ อีกตัวหนึ่ง ตัวเดียวเอาอย่าเอาไปหลายเลยแม่ละห่วย เอาเขามาขึ้นมาเอาขึ้นมา หลายตัวเกินหลายตัวเกินเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้ง อ่า ตัวเดียวเอาตัวเดียวให้ตัวเดียวให้ตัวเดียวเบิ้ง ให้พี่น้องตัวเดียวให้อีกตัวเดียวตัวที่สามลูกตัวที่สาม เอาเร็วๆคนละเอาเร็วๆ เร็ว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 อย่าเล่นมืออยู่ตัวเดียวลูกตัวเดียว ตัวเดียวเร็วๆบังบังเงาบังเงาเร็วๆตัวเดียวเอามา เอาอะไรเอาอะไรอย่าแนมเขาอย่าแนม ต้องเอาเหล็กก่อนจังไปตัวเดียวนึงมันได้ว่าได้เตี๋ย เวลาไปหลายแล้วลูก เอาลูกอ่ะเอาเร็ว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 เอานี่ เร็วเร็วนี่ยับ เร็วเร็วลูกเอาเร็วเร็ว คนละ เอาตัวเดียวขับออกมา ขับออกมาเร็วเร็ว อย่ามัวแต่เล่นอยู่อย่ามัวแต่เล่นอยู่ลูกละเวลาไปหลายละ ขับเอาขับเอา ตัวเดียว ขอตัวเดียว เอาเร็วเร็ว บุกแล้วบุกแล้วเว้ยบุกทองแล้วเว้ย เอาขึ้นมา ว่าท่านใดว่าท่านใดว่าท่านใดมันเล่นอยู่ อันนี้ยาขี้ข้านบุกเลยอ่ะ บุกเลยหมุนเลยอ่ะหมุนเลยเล็กหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยเอาเอาเอา อันนี้นี่ เอาเลย อีแม่เสียวก้อนอีแม่สิมาแล้วอีแม่มาแล้ว เอาเอาเอา เอาอีนี่มาเอา โคลาว่าทำงานละอ่ะ โคลาว่าทำงานละอีหล่ะทำงานเรื่อยๆทำงานตัวเดียว เอาออกมา อีกตัวเดียวตื้มให้ตื้มให้โคลาเร็วๆ อย่าเล่นอย่าเล่นขาบออกมา เอาตัวเดียวเก่งๆลูกเก่งๆ เอาไหมเอาไหมเร็วๆๆนี่ตัวเดียวนี่ ได้บ่นี่เอานี่เอาเร็วๆนี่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  เอานี่เอานี่เร็วๆ เอามันเป็นอย่างตัวเดียวนี่คือว่าจับไห้แน่นี่แม่ตัวเดียวนึงแม่นี่แม่นี่แม่นี่แม่ เอาเอาตัวเดียว ตัวเดียว เวลาไปหลายแล้วลูกเวลาไปหลายแล้วเร็วๆเร็วๆนี่ เอานี่ บ่ไปเลยมันไปเลยมันไปใส่มัน เอานี่ เอานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เร็วๆเร็วๆ พอไปหยอกกัน นี่ เอานี่ตัวเดียวนี่เร็วๆนี่มันก็บ่ออกนี่เอานี่อ่ะตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว เอาลูกอ่ะ เดียวลูกอันเดียวเดียวเร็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 วหันหันใจ ไปละ เอาละเอาตัวเดียวนี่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  นี่นี่มันต้องการนี่เร็วๆอย่าจับมืออย่าจับมืออย่าจับมือ ตัวเดียวเวลาไปหลายแล้วลูกนี่นี่เห็นป่ะนี่อ่ะ นี่ อ่ะเอานี่เร็วๆ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาไว้ ขอตัวเดียวได้บ่เดี๋ยวนี้มันจะไปแนมมันยังเขา เอาลูกเอาเอาตัวเดียว เอาเป็นหัวจามบอกโคราชนะ เอานี่ได้จักโตดูได้จักคูดูอ่ะ อันเนี้ย เร็ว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  เอานี่อ่ะ จับเนี่ยเอาเร็วๆๆเอาให้เพื่อนตัวเดียวนึงอ่ะเอาอย่าไปแนมมัน อย่าไปแนมเขาโคลามันบ่เป็นอย่างเราเดี๋ยวได้เล่นน้ำเขาเอา เอาเร็ว พอทีมงาน เอาลูกอ่ะแม่เฒ่าเอาแม่ใหญ่มานี่เอาแม่มาเลยแม่ตั้งเกมาเลยแบบนี้อ่ะ อันนี้เร็วเลยจับให้ตาเลยตัวเดียว เอา เอาเร็วเลยเร็ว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 นี่เนี่ยอย่านิ่งเสืออยู่เนี่ย เอาตัวเดียว เอามาตัวที่สามเอาเก่งๆมันมัน ร่วมกันเลยร่วมพลังลูกร่วมพลังอีกตัวเดียว ขับออกมา เอ้ยยำกับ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  นี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว จบแล้วบัดนี้ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สามตัวแล้วพี่น้อง ตัวที่หนึ่ง ลักลอยพี่น้องลักลอยจำได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ลักลอยตัวที่หนึ่งได้เกตพี่น้องได้เกต ตั้งดีๆกันบ้านตั้งดีๆกัน ได้เกตลักลอย เกตเข้ามาลักลอยแล้วพี่น้องเกตลักลอย เอาซ้ำนี่ละ แม่นี่นะแม่มัน ได้คักๆอ่ะ ตัวที่สองหลักสิบ หกพี่น้องหกเด้อบัดนี้เด้อหก ตัวหลักสิบหก เจ็ดหก จำดีๆพี่น้องเฮา เจ็ดหกแล้ว ตัวที่สามสิบเป็นหยังต้องว่ากันอีกเนาะ เจ็ดหก นี่ตัวสุดท้าย เจ็ดหกแล้วพี่น้อง เอาอย่ามาบังเพิ่นแม่ลูกอย่ามาบังเพิ่นอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้จับแล้วก็ดีแล้ว เจ็ดหกเก้าพี่น้องเจ็ดหกเก้าเจือเอาเด้อพี่น้องเด้อหกเก้าหกเก้า หลักร้อย เป็นเจ็ดหกเก้า เอา เอาตัววิ่งลงก่อน ได้หกเก้าพี่น้องได้หกเก้า หกเก้า สามตัว เจ็ด หก เก้า วิ่ง เอาวิ่งลงมานี่วิ่งให้เขาก่อน วิ่ง วิ่งหกเก้า หกเก้า ลูด แม่ใหญ่มาจับจังไดได้ สามตัว จังครบสามตัว แม่ใหญ่ก็เก่งเด้อพี่น้องเด้อรอบที่แล้วจำได้บ่ บานนี้ก็ เอาสามตัวก็เป็นเจ็ดหกเก้าบานนี้สี่ตัว สี่ตัวก็เป็น สามเอาสองหางเนาะพี่น้องเนาะ สาม เจ็ด หก เก้า เพราะว่าแมวสามตัวจับจังสำเร็จ แล้วก็เก้าเจ็ดหกเก้า เก้า เจ็ด หกเก้า โอ้คือไปติดกันครับเถอะเนาะว่าเป็นหยังดอกคนละตัวอยู่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ เลขวิน เลขวินเลข ตั้งหลักเลขวินได้อพี่น้องมานี่เด้อ ไปเนี่ยจักหน้อยก็ยาดอกมัน ตัวสีใดเนาะเอาน้ำแมวก็คือว่านั่นล่ะ เลขวินก็มี หนึ่ง วิน วินก็มีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหก หนึ่งห้าหก แปดเก้า แปดเก้า วิน วินหนึ่งห้าหกแปดเก้า กลุ่มเลยพี่น้องเด้อพอได้เข้ามาในกลุ่มในไล่กะ เข้ากลุ่มฟรีพี่น้อง ตาม อยู่ข้างล่างล่ะเลขอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องเข้ากลุ่มฟรี มานี่ก็สิ จับ กลมแล้วนะพี่น้องเนาะ คู่แรกจับมากกะห้าหกพี่น้อง หนึ่งหนึ่งเบิ้ลสองเทียเลยพี่น้องแปดแปด สามตัวสุดท้ายเก่ง หกเก้ากลมเลยพี่น้องหกเก้า แล้วก็เจ็ดหกเก้า ตัวเก่งของเขาล่ะพี่น้อง สี่ตัวก็มี เอาพี่น้องมานี่กับ ทบทวนเลยเนาะพี่น้องเนาะจบกันแล้ว เราพัฒนาแมวจับกะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมวันจันทร์ที่หนึ่งที่สิถึงนี่แหละพี่น้องด้วยมือเดียวกันกับรัฐบาลนะพี่น้องเนาะ จับคู่แรกห้าหก เป็นตัวล่อง หนึ่งหนึ่งเป็นตัวล่องแปดแปดเป็นตัวล่อง หกเก้าเป็นตัวเก่งกลม สามตัวก็เจ็ดหกเก้า สี่ตัวสามเจ็ดหกเก้า เก้าเจ็ดหกเก้า เลขวิ่งลูด หกกับเก้าพี่น้องเลขวิ่งกะ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกแปดเก้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อบอกกันต่อๆไปเด้อพี่กลุ่มก็มีแล้ว แชร์บอกกันต่อๆไปให้โชคให้มานกันทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขพ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี